โห
อีกครับ ฉะนั้นแล้วครับนี่คือความภาคภูมิใจของชาวอำเภอภูเรือมากนะครับเป็นอีกหนึ่งเมืองพอพูดถึงอำเภอภูเรือเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือนะครับเป็น วันนี้เป็นวันที่เขาจะทำพิธีในการเปิด
ทุกคนต้องนึกถึงดอกไม้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยครับ
ใช่ค่ะนะคะแต่ที่สำคัญนะต้องขอชื่นชม
งาน ศิลปะสายหมอกและดอกไม้นะครับที่
พ่อแม่พี่น้องนะคะชาวอำเภอภูเรือชาวจังหวัดเลยนะคะแล้วก็พ่อเมืองของเราด้วยที่ฝ่าฟันในการจัดงานขึ้นในครั้งนี้นะคะโดยสถานการณ์นะคะหลายๆท่านก็คงทราบอยู่แล้ว
ว่าการอำเภอภูเรือนะครับ เขาจะเปิดเพื่อที่ให้ท่านผู้ชมได้มาเที่ยวชมในช่วง ปีใหม่ด้วยแล้วก็เป็นเทศกาลปีใหม่แล้วเขาก็จะจัดงานเข้าดาวอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
หลายจังหวัดก็มีการยกเลิกงานกันบ้างแต่ว่าที่นี่ค่ะมีการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม บริเวณงานอยู่ด้านในเลยนะครับ
รวมกันทั้งนะคะโอ้โหน้ำใจนะคะแรงเหงื่อของเราเนี่ยมีการรวมเป็นหนึ่งเดียวนะคะน้ำเมืองน่าอยู่นะแล้วตอนนี้โอ้โหขบวนมาแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับอีกหนึ่งขบวนครับที่กำลังขึ้นมาถึงภายในบริเวณงานของเราครับคุณเกมครับ
และตอนนี้ขบวนแรกของเรานะคะเดินเข้ามาภายในบริเวณแล้วนะคะ
ครับผมสีสันสวยงามมากครับใส่เสื้องานของเราด้วยกระโปรงสีสันสดใสนะครับแต่ละท่านแต่งหน้าแต่งตามาเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีด้วย โอ้โหเรามาดูกันว่าขบวนแรกของเราครับคุณเกมจะเป็นขบวนอะไรนะครับ
ศิลปะสายหมอกดอกไม้และ ไม้ดอกเมืองหนาวภูเรือนะครับครั้งที่ ยี่สิบแปด กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึงวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ อันนี้เป็นแผนผัง ที่จะเข้าไปในงานนะครับเขาจะมีจุดคัดกรองด้วยนะครับอยู่ด้านโน้น ครับ
สองที่ครับ เข้าได้สองที่เลยนะครับ กากบาทสองที่เลยครับกากบาทสองที่ ลงทะเบียนด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วในงานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศ ช่วงที่เราจะเข้ามาทางเข้านะครับเขาจะมีกลุ่มคัดกรองนะครับ ในการตรวจวัดแอลกอฮอล์เสร็จแล้วก็ในการตรวจวัดไข้นะครับเสร็จแล้วก็มี ให้เราล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับเป็นการฆ่าเชื้อเป็นมาตรการในการป้องกันโควิดด้วยนะครับท่านผู้ชมยังมีโอกาสที่จะได้มาเที่ยวที่ อำเภอภูเรือ มา
ฝากติดตามด้วยต่อไปด้วยนะคะ
ครับ
ดอก
ที่มีอยู่ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลจึงเกิดเป็นขบวนรถที่มีชื่อว่ามะมุตะมาลีครับ แล้วอีกหนึ่งก็มี
เรื่องของอากาศนะคะส่วนดอกไม้นะคะเป็นสัญลักษณ์แห่งความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาวนั่นเองนะคะ
เดินไปถ่ายภาพได้ด้านหน้านะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสีสันสวยงามมากนะครับตามคอนเซ็ปต์ของแต่ละขบวนด้วยครับคุณเกม
ตอนนี้ยังไม่เข้ามานะคะ สำหรับขบวนที่ห้า
อุ๊บไว้ก่อนนะครับเขาบอกว่าขบวนที่ห้าเนี่ยเป็นขบวน
ฮัลโหล test one two three
ภายในบริเวณงานของเราแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้ไหมครับ เสียงโอเคนะครับ
สีสันแห่งดอกไม้ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเรารอขบวนที่ห้านะคะกำลังจะตีโค้งเข้ามาค่ะ
ก็ทำให้คนภูเรือเนี่ยมีจิตใจดีร่าเริงนั่นเองนะครับเป็นคอนเซ็ปต์และที่มาของขบวนที่ห้าของเราครับ
ใช่แล้วนะคะแล้ว
แบบ New Normal ครับคุณเกมครับ
ใช่ค่ะ นะคะการแสดงด้านบนเวทีเนาะก็จะมีการแสดงต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะเรามีการแสดงแบบนี้ทุกค่ำคืนนะคะยาวกันไปทุกชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะใครมาช่วงหัวค่ำก็มีการแสดงอีกหนึ่งการแสดงใครมาช่วงดึกก็มีการแสดง
นะครับโดยที่ก็ว่าเราได้รับเกียรติจากท่านคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับที่จะมาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีของเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
และสำคัญที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นการ
ใช่แม่ แล้วก็มีดอกไม้ท่ามกลางบรรยากาศโอ้โหถือว่าทานข้าวอร่อยด้วยมีฝั่งนู้นนะคะ
อีกหนึ่งแหล่งผลิตชั้นดีครับและสำคัญโดยเฉพาะชาวอำเภอภูเรือของเรานี้นะครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจด้วยนะครับเป็นผู้ผลิตและส่งออกด้วยครับ
ใช่แล้วนะคะ
ครับผมตอนนี้เราสองคนจะขออนุญาตมูฟไปที่ด้านหน้าเวทีครับคุณเกมเพื่ออะไรอีกสักครู่เดียวครับเราจะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการและเราสองคนจะ
ค่ะ
ถ้าอยากเจอคุณเกมก็นั่งที่บ้านหน้าจอทีวีนะครับเปิดไปที่ช่องไทย พี บี เอส นะครับ
สามารถไปติดตามกันได้นะคะ
ครับผม
เอาละค่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามีพิธีเปิดด้วยนะคะและที่พิธีเปิดของเรานะคะก็อย่างที่เราบอกว่าเราเปิดแบบสุดอลังการนะคะโอท็อปโอ้โหวันนี้ให้ของแจกของแถมนะคะมาฝากให้รับประทานเยอะมากๆเลยต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
เรียกได้ว่าไปในอีกหนึ่งยุคด้วยความสีสันสด
ดอกไม้ค่ะ สำหรับธรรมชาติ ทำให้คนภูเรือเนี่ยแหล่งจำหน่ายดอกไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดนะคะในประเทศไทยโดยเฉพาะต้นคริสต์มาสค่ะ
อ่านะครับฉะนั้นแล้วครับก็วันนี้ครับเราในฐานะเจ้าถิ่นนะครับเจ้าของพื้นที่ชาวอำเภอภูเรือนะครับ วันนี้เราทำหน้าที่ในการต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยการเป็นตัวอย่างเลยครับ การ์ดอย่าตกการเที่ยวแบบ New Normal ครับ หน้ากากอนามัยนะครับ สวมตลอดเวลา
ใช่แล้ว
ล้างมือด้วยเจลไปครับ จะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปพร้อมๆของเรานี่เองนะครับ
ใช่แล้วนะคะท่านคะจากนี้ท่านผู้ประธานพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่งท่านให้เกียรติมาเป็นประธานใน
ของเราหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดครับเท่านั้นยังไม่จบคุณเกม
ทำไมคะ
ต่อด้วยการแสดงจากศิลปินหนุ่มหล่อวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะจากจากศิลปินเป็นดาราจากช่องไหนคะแอบเกริ่นได้ไหม
อ่าจากช่องสามครับอ่า
อ่าดาราช่องสามนะคะบอกค่ะยังไม่บอกค่ะ
ก็ต้องพบกันภูเรือของเราอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงครับขออนุญาตทักทายผู้ชมที่เราชมอยู่ทางบ้านครับอยู่กับผมครับแจ็คที่ตั้งใจติดตามครับครับการจะเปิดนะช่วยกันสวมหน้ากากตลอดเวลาการเดินทางด้วยแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับอ่า
ใช่แล้วนะคะพิธีกรของเราก็อยู่ห่างๆกันนิดนึงเว้นระยะห่าง
คือเราพิธีเปิดอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ นะคุณเกม
ใช่ไหมคะปูเสือนั่งได้ไหมคะ
ครับผม ปูเสือได้เลยครับบรรยากาศที่สวยงามและเรียกได้ว่าโอ้โห
เกินไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาคือมันหนาวมาก
โอ้โห
เพราะจากช่วงนั้นเนี่ยดิฉันก็
นี่ ปี
ใช่ไหมคะ
ฉะนั้นแล้วครับนะครับมาร่วมกันเขาดาวที่นี่นะครับ
เราจะมานับถอยหลังพร้อมกันนะคะ
นับถอยหลังครับเพื่อก้าวเข้าสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเป็นทางการที่นี่นั่นเองครับ
ใช่แล้วนะถือว่าบรรยากาศค่ะอยู่ที่จะอยากถ่ายไฟหรืออยากถ่ายดอกไม้นะคะมาช่วงนี้ถือว่าบรรยากาศดีจริงๆค่ะ
ครับผม จริงๆสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะคุณเกมอะไรรู้ไหมว่าตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นแสงเรียกได้ว่าพระอาทิตย์ขึ้น
แสงเช้า
ดอกไม้เนี่ยก็จะชูช่อรับแสงอาทิตย์ตอนเช้าก็สามารถมาถ่ายภาพกับดอกไม้ในช่วงเช้าได้นะครับพอตกมาช่วงกลางวัน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงค่ำมาเริ่มมีแสงไฟประกอบเข้ามานั่นคืออีกหนึ่งสัญลักษณ์ครับของงานคาร์นิวัลหรือว่าเป็นงานเรียกได้ว่าเป็นงานสีสัน
อ่า
ที่พร้อมต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะหลากหลายตั้งแต่นักท่องเที่ยวนะคะก็เริ่มจะหลั่งไหลเข้ามาแล้วและสำหรับหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะก็เริ่มเดินทางมาถึงภายใน
เราทำตัวเป็นแบบอย่างต้อนรับนักท่องเที่ยวเลยนะครับโดยการรักษา
อย่างเลยนะคะแล้วก็ขอความร่วมเลยนะเรามีจุดให้ทิ้งขยะนะคะไม่อยากให้ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดเพราะว่าสถานที่เนี่ยสวยจริงๆนะคะวันนี้ดอกอีกหนึ่งข้อที่อยากจะฝากไว้ด้วยคนละกันกระเป๋าอยู่ข้างหน้ากระเป๋าเป็นของเราค่ะถ้ากระเป๋าอยู่ข้างหลังกระเป๋าเป็นของเขาทันทีนะคะยังไงก็รักษานะคะกระเป๋าไว้ให้ดีๆด้วยเพราะว่าผู้คนเยอะนะคะทรัพย์สินของท่านนะคะเก็บรักษาไว้ให้ดีๆค่ะ
อืม ครับผม <laughs> ครับผม ถูกต้องครับและใครที่พกบุตรหลานมาด้วยนะครับอย่าลืมดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีด้วยนะครับและสำคัญเผื่อเกิดการสูญหายมาสามเครื่องเสียงของเราที่อยู่ตรงข้ามเวทีฝั่งด้านหลังนะครับเป็นเต็นท์สีขาวสามารถแจ้งได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ยังไงเด็กๆก็ใส่แมสด้วยใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะบอกลูกหลานด้วยละกันเนาะยังไงก็ฝากด้วยละกันค่ะ โอ้โห แล้วตอนนี้นะคะรู้สึกว่า พี่ๆมาจากริ้วขบวน
ตามจากเองเจลิน่าโจลี่อย่างนี้เอ
ดูนะคะดูอลังการมากอย่างที่เราบอก
อ นะครับอย่างที่บอกว่าอยู่เมืองแห่งสายหมอกแบบนี้อากาศเรียกได้ว่าอากาศดี
ค่ะ
สามารถอยู่แล้วจะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นได้อีกนะครับฉะนั้นแล้วใครอยากมีชีวิตที่ดี
อ่า
มีคุณภาพชีวิตที่ดีมั่นคงยืนยาวให้มาอยู่ที่ภูเรือครับ
ใช่แล้ว
นะครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเราต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับทำหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะ
ค่ะ ระดับศิลปินนะคะเองนะคะก็ยังไงไปชมผลงานได้ไปจะซื้อสินค้าของดีของเด่นนะคะจังหวัดเลยของเราและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
เป็นหูเป็นตาและทำหน้าที่เจ้าบ้านในการเป็นตัวอย่างที่ดีครับในการผม
ชื่อ
โดยเฉพาะด้านหน้าครับเราจะมีติด
แต่ด้านหน้าเราจะระบุชื่อเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะก็
อ่าถูกต้องครับฉะนั้นแล้วครับพื้นที่ด้านข้างสองฝั่งซ้ายขวานะครับท่านสามารถจับจองพื้นที่นั่งด้วยให้เรียบร้อยนะครับเอาละครับเกมช่วงนี้กับผมแจ็คพิทักษ์ชัยจิตจันทร์คณะกุลบุตรกุลธิดากาชาติสภากาชาติ
และดิฉันค่ะ รายการเล่าโมงข่าวช่องไทย พี บี เอส ค่ะ
วันนี้เราสองคนจะขออนุญาตส่งช่วงต่อให้กับพิธีกรในช่วงพิธี
ทะลุทะลุหน้าคนไปทะลุคอไป
อีกหนึ่งครั้งนะคะเจอกันแน่นอนนะในช่วงศิลปินจากช่องสามมาค่ะ
ทะลุคอไปเออทะลุไปเลยครับ
ครับผม
ดึงข้อออกไปแล้วก็อย่างนั้น
น่าเสียดายมากๆเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเกิดสถานการณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับท่านอาจารย์
ค่ะการระบาดของ
อืม
ไวรัสโคโรนานะคะทำให้มีครั้งนะคะเป็นการเพื่อการสร้างนะคะสิ่งที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของจังหวัดเลยเราออกไปนะคะว่าเรามีการจัดงานแบบ
ครับ
New Normal นะคะใช่ค่ะต้องมีการสวมแมสอยู่ตลอดเวลานะคะในช่วงระหว่างที่
ครับ ครับ
ครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชม บริเวณงานซึ่งวันวันนี้เป็นวัน พิธีเปิดนะครับ เป็นเทศกาลศิลปะสายหมอกและดอกไม้ และไม้ ดอกเมืองหนาวนะครับที่อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะครับครั้งที่ ยี่สิบแปด ในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ถ้ามีเวลานะครับมาเที่ยวปีใหม่หรือเข้าดาวที่นี่ก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีมาตรการในการคัดกรองและก็ป้องกัน ไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตถอดแมสขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ในช่วงนี้นะครับทาง คณะรัฐมนตรีนะครับท่านก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอ ท่านแขก